Coucou Bonjour bonjour <laughs> ตอนนี้นะคะติ๊กอยู่ที่อาราคาสตีนะคะ เออมาเดินออกกำลังกายวันนี้อากาศดีมาก อากาศดีมากนะคะวันนี้หน้า printemps แล้วนะคะ ก็คือฤดูใบไม้ผลินั่นเองซึ่งคืนนี้นะเขาก็จะมีการเปลี่ยนเวลานะคะก็คือเราจะขยับเวลาขึ้นหนึ่งชั่วโมงนะคะ จาก ตอนนี้นะคะก็เท่ากับว่า เดี๋ยวติ๊กก็ต้องห่างจาก ระยะเวลาห่างจากเมืองไทยเนี่ยห้าชั่วโมงละจากปกติหกชั่วโมงก็จะเปลี่ยนเป็นห้าชั่วโมงเร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมงนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะห่างกันห้าชั่วโมงแล้วนะ <laughs> อยากจะบอกว่าคนฝรั่งเศสหรือฝรั่งอะเนาะอืม เขาจะให้ความสำคัญกับเวลามากเพราะว่า เวลาเป็นสิ่งที่มีค่า <laughs> เพราะอะไรเพราะเราจะย้อนเวลากลับไปไม่ได้ <laughs> ต่อให้เรารวยแค่ไหนเราก็ซื้อเวลาที่ผ่านมาไม่ได้เห็นไหมอืมเขาจะให้ความสำคัญกับเวลามากไม่ว่าจะฤดูกาลอะไรเวลาที่มีแดดออกแบบเนี้ยเขาจะดีใจกันมากนะเขาจะออกมาตากแดด รับแดดอ่อนๆนะคะอืมเอาออกมาทำกิจกรรมข้างนอกอะไรเงี้ยนะคะ นะซึ่งวันนี้อากาศดีทุกคนออกมาเดิน ออกมาวิ่งออกมาออกกำลังกายกันนะคะวันนี้ก็วันเสาร์ด้วยวันสุดสัปดาห์นะคะวีคเอนด์นะ ทุกคนก็จะมา ทำกิจกรรมข้างนอกกันนะคะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ นะคะ เป็นประโยชน์ต่อตัวเองแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะคะที่เป็นไร่องุ่นที่ติ๊กชอบมาเดินมากๆนะคะ ตอนนี้มองไปทางไหนเนี่ยก็จะเริ่มเห็นใบอ่อนๆของใบไม้นะ อยากจะเก็บยอดไปจิ้มน้ำพริกจังเลย <laughs> คิดถึงว่าบ้านเราเวลาที่ ใบไม้เขาแบบแตกยอดเนาะ อยากจะเก็บไปจิ้มน้ำพริกจริงๆเลยนะคะก็ไม่รู้ว่าไหนกินได้บ้างนะ คนฝรั่งเศสนะที่นี่นะ มีบางคนเขาแนะนำติ๊กมานะบอกว่า ให้เราวิ่งสักสองร้อยเมตรนะคะวิ่งเหยาะๆนะมันต้องวิ่งเร็ว ปานสายฟ้าและแฟะฟาดวิ่งเหยาะๆสักสองร้อยเมตรแล้วก็หยุดเดิน แล้วก็วิ่งต่อ ประมาณสองร้อยเมตรแล้วก็หยุดเดินคือสลับวิ่งสลับเดินนะ จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากจะดีต่อหัวใจเรามากเลยนะ โอเคค่ะ ถ้าอยากมีสุขภาพดีนะคะ เขาบอกว่าการที่เราอยากมีสุขภาพดีก็เหมือนกับ เอ่อ การทำบุญนะ อืม จริงๆ เพราะว่าเราจะทำแทนใครไม่ได้ <laughs> จริง เราอยากสุขภาพดีเราก็ต้องทำด้วยตัวเองนะ ให้คนอื่นทำแทนไม่ได้นะคะ เราอยากทำบุญก็เหมือนกัน แล้วให้คนอื่นทำแทนไม่ได้ เราต้องทำด้วยตัวเอง อืม เนาะ โอเคค่ะ ก็ bon week-end กัน bon week-end กันทุกคนนะคะ สุดขอให้เป็นวันสุดสัปดาห์ที่วิเศษสำหรับทุกๆคนค่ะ แล้วก็สำหรับสาย healthy นะคะ รักสุขภาพกันเยอะๆนะคะ เราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ รักตัวเองกันนะคะ เช้า